สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight ค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด CC นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะลูกค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับคันนี้เต็มสูบเต็มระบบค่ะลูกค้า Harley Davidson Road Glide Special รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สเปค MLY ค่ะ เครื่องยนต์ตัวรถนะคะ เป็น Milwaukee-Eight ค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด CC นะคะ ตัวนี้เป็น stage หนึ่งท่อกรองกล่องนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบรถที่ทำ stage นะคะ คันนี้ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แต่แต่งมาแบบจัดเต็มมากนะคะ ลูกค้า อย่างแรกเลยค่ะ ท่อของเขาค่ะเป็นท่อ SAWICKI นะคะ คันนี้กรองเป็น Screaming Eagle ค่ะ จูน DIRECT TUNE ค่ะ โช้คหน้าเป็น Öhlins นะคะ ลูกค้านี่เลยทองทองนะคะ พร้อมกับชุดแผงคอค่ะ นี่ค่ะ ถัดมานะคะล้อค่ะล้อหล่อแบบนี้นะคะล้อเป็นล้อ Forged Monoblock นะคะ ปั้มเบรกค่ะเป็น Brembo M ห้าสิบ นะคะ พร้อมกับจาน Galfer ค่ะ จาน Galfer สามใบเลยนะคะ หน้า สอง ใบหลัง หนึ่ง ใบค่ะ Galfer ยู เอส เอ นะคะ ตุ๊กตาเป็นของ RUNSTOCK นะคะ บวกกับแฮนด์ FLY ค่ะ สูงรวมกันทั้งหมด สิบสอง นิ้วค่ะ ที่จับเรือนไมล์นะคะ KRAUS ค่ะ แล้วก็มีเยื้องนะคะ เยื้องแฮนด์นะคะ เป็นของ KRAUS เช่นเดียวกันค่ะ มือเบรกคลัชเป็น ELITE นะคะ ปลอกแฮนด์ เอช ดี เอ็ม ซี กระจกเป็น Arlen Ness ค่ะ เบาะนะคะเป็นเบาะ Saddlemen นะคะ SDC นะคะ เป็นชุดที่มีพิงหลังแบบนี้ด้วยนะคะ FOOTBOARD ค่ะ คันเบรก คันเกียร์ พักเท้าคนซ้อนนะคะ เป็น Club Style ค่ะ crash bar หน้า crash bar หลังค่ะ เป็น HD นะคะ ถัดมาก็เป็นเซ็ตคาร์บอนค่ะ ก็จะมีกระเป๋าคาร์บอนนะคะ คาดกลางถังน้ำมันเป็นคาร์บอนค่ะ บังไข่คาร์บอนนะคะ บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนค่ะ แล้วก็การ์ด oil cooler ก็เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกันค่ะ ชิวหน้า Smoke ของ HD นะคะ สูง แปด นิ้วค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น Pro Beam นะคะ หล่อๆเลยค่ะ วัยรุ่นดำทองนะคะคันนี้นะคะ แต่งมาแบบหล่อเต็มระบบมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ คันนี้มีเวทคลัช VPC นะคะ ฝาเดอร์บี้ใสเป็นของ TAK'S Performance ค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะ ใส่หัวเทียน Screaming Eagle นะคะ เป็นรถผลิตเดือน สอง ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand นะคะ ฝาถังน้ำมัน Pop Up HD ค่ะ ไฟท้ายนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะเป็น CVO นะคะ แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นของ ProBeam เช่นเดียวกันค่ะหล่อๆเลยค่ะ ไล่มาให้ครบจบหมดแล้วนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วค่ะหล่อๆเลยนะคะสำหรับราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ สายด่วนนะคะ โทรหรือทักไลน์มาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ